โอ้รู้อ่ารู้สึกดีใจมากครับในวันนี้ที่เราสามารถ ได้สองเซตจากเนเธอร์แลนด์หลังจากที่เราไม่ชนะเข้ามาหลายปีแล้วนะ
จบเกมในเซตที่ ห้า เนเธอร์แลนด์ชนะไป สิบหกต่อ สิบสี่ คะแนน
พวกเราก็ดูถือว่าพวกเราสู้สู้เต็มที่กันมากๆ คือมันมีจังหวะบางจังหวะที่แบบว่าน่าเสียดายมาก แต่ ไม่อยากจะทำให้คิดมากให้ตัวเองคิดมากก็คือตัดตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เราไปโฟกัสที่เกมต่อไปค่ะ
ก็เป็นอีกเกมที่ที่ถือว่าพวกเราก็ทำทำได้ดีนะคะ เพราะว่าก็แอบเสียดายอยู่ที่มันมาผิดพลาดช่วงท้ายนิดหน่อยเนาะกับกับเซตสี่ที่เราอาจจะมีแบบหลุดไปในช่วงบางจังหวะ
ใช่ใช่
มันก็เลยแบบทำให้โมเมนตัมเกมไปไปทางเซตเซตสี่ที่มันไปฝั่งเขาก็
อือหือ
แต่ว่าเซตห้าพวกเราก็ถือว่ากลับมาทำได้เนาะ
ใช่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 
อาจจะด้วยความที่มันมันเป็นเกมถือว่าเป็นเกมที่หนักอีกเกมหนึ่งมันก็เลยทำให้อาจจะมีมียังไงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหรอเออมีมีเหนื่อยบ้างมันก็เลย
อือหือ
อืม ถือว่าพวกเราได้ทำดีที่สุดแล้วนะก็ขอบ
ค่ะ
มันเป็นสองเกมติดที่เห็นว่าพวกเราทุกคนเล่นกันด้วยจิตใจมากกว่าด้วยอ่ะมันมันจะบ่งบอกอะไรถึง
อืม
รอบต่อไปไหม
หนูว่ายิ่งเราเกมเอ่อเล่นกันมากเท่าไหร่คือเราสามารถ รู้ใจกันมากขึ้นเกมรับของเราคือค่อนข้างเหนียวมากหนูว่าแมตช์ต่อไปเราก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะหวังว่าพวกเราจะสู้กันเต็มที่เหมือนแมตช์นี้ค่ะ
อืม ใช่ก็ก็อย่างที่บิมบอกว่าระบบทีมหรือว่าทุกอย่างทั้งเกมบล็อกเกม defense มันมันดีขึ้นเรื่อยๆในในระในเอ่อในระบบของทีมเราค่ะเชื่อว่าในอีก เกมต่อไปมันมันน่าจะ ดีขึ้นมากกว่านี้จังหวะทั้งทุกทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
ถ้าเลือกได้ญี่ปุ่นเซอร์เบีย
หนูสำหรับหนูได้หมดเลยค่ะหนูแค่ อยากทำให้แบบทีมเราพัฒนาขึ้นหนูว่าเราสู้ได้ทั้งสองทีม
อืม ใช่ ใครก็ได้ค่ะมาเลยค่ะ <laughs> นะถือว่าตอนนี้ทีมเราค่อนข้างที่จะดีเนาะหนูว่าทุกอย่างมันครบเครื่องใช่อยากจะให้ทีมเราคีประดับความตื่นตัวระบบทีมของเราให้ต่อไปที่จะเจอใครก็ได้หนูเชื่อว่าเราเล่นสามารถเล่นได้ค่ะ
ใช่หนูว่ามาดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ใน
ขอบคุณค่ะ
สำหรับหนูหนูมองว่าเป็นเกมที่มันแบบมากๆอ่ะมันเหมือนทุกคนได้เฮเฮเฮกันในในทุกๆแต้มเลยก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานค่ะถึงแม้ว่าอ่าทีมเราไม่สิตัวหนูเองอาจอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามทำอย่างอื่นให้ช่วยทีมได้ได้ได้มากที่สุดก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็เป็นบทเรียนให้เราที่ดีค่ะ
อาการบาดเจ็บอะไรดีขึ้นไหมครับหรือว่ามันกลับมาในช่วงบางช่วงอะไร
เรื่องอาการบาดเจ็บก็ที่จริงก็ไม่ได้มีบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมค่ะแต่แต่มันเหมือนกับแบบว่าไอ้ไอ้ตัวที่ล็อกอะมันมันมันหลุดมันโดนเหงื่อแล้วมันหลุดอะไรค่ะก็ก็เลยต้องไปทำใหม่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ปิมมองแล้วว่าจากสภาพทีมในตอนนี้เนี่ยเราเจอใครก็ได้ไหมบางคนพูดแบบนั้น
ถ้าพูดตรงๆก็เจอใครก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากให้เขาเรียกว่าไงเราอะต้องรีบเร่งกับฟื้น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 ฟูตัวเองกลับมาให้เร็วค่ะเราต้องต้องต้อง recovery ตัวเองกลับมาให้เร็วแล้วก็พักผ่อนเยอะๆกินอาหาร
อร่อยอร่อย
<laughs> กินอาหารอร่อยๆกินเยอะๆคือจังหวะเนี้ยต้องกินเยอะๆคือต้องแบบพลังสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดแบบนี้เหมือนนึกอยากกินอะไรขึ้นมา
ที่จริงหนูหนูได้หมดอะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่ามันมันคือมันต้องเติมอะคือแบบต้องต้องต้องกินแบบพวกคาร์โบไฮเดรตเป็นโปรตีนแบบเยอะๆอัดเข้าไปเลยเพื่อที่จะให้มันฟื้นฟูกลับมาเร็วๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรา
ก็หนูรู้สึกว่าถึงถึงถึงแม้เราจะไม่ได้ชัยชนะอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนมี energy แล้วก็เป็นทีมเวิร์กทีมหนึ่งเลยค่ะที่ที่เราเหมือนเราประชุมกันมาแล้วว่าวันนี้คือถ้าชนะก็คือกำไรของเราก็ก็ถือว่าวันนี้หนูก็พอใจในในทีมภาพรวมค่ะแต่ก็กับฝีมือตัวเองยังไม่ค่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบใจร้อนเพราะว่าอยากจะได้อยากจะทำให้ได้หนูยังไม่ค่อยพอใจในฟอร์มการเล่นของตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ
ภาพรวมจากทีมตอนนี้เจอใครก็ได้ไหมไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเซอร์เบียหรือไกลจากเซอร์เบีย
เอ่อคือภาพรวมในทีมตอนนี้หนูคิดว่าเจอเจอใครก็ได้ค่ะเพราะว่าทีมเราอย่างที่บอกค่ะว่าเราต้องเน้นทีมเราก่อนคือเราไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้ค่ะแต่เราก็คิดว่าเราก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักค่ะเพราะว่าต่อไปเราก็จะเจอหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยหนูคิดว่าไม่ไม่ได้กลัวใครหรือว่าไม่ได้ประมาทใครค่ะเราเราเราซ้อมในเราซ้อมเราเล่นในระบบของเราหนูคิดว่าทีมเราก็สามารถเจอใครก็ได้ค่ะ
ปิมบอกว่าตอนนี้ต้องเติมเยอะๆคาร์โบไฮเดรตของแซ่บของอะไรอยากทานอะไรเป็นพิเศษ
อยากกินข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่กับไข่ต้มอยากกินมากมีใครอุปการะมาให้ไหมคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เกมในวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายกับพวกเรานะครับในในทุกมิติเลยนะครับผมต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนสำหรับความทุ่มเทและความพยายามนะครับแล้วก็ แสดงความชื่นชมกับนักกีฬาทีมเนเธอร์แลนด์ด้วยที่สามารถเอาชนะเราได้นะครับเป็นเป็นเกมที่สูสีมากนะผมเชื่อว่าในเกมครั้งนี้เนี่ย เด็กๆเยาวชนหรือว่าโค้ชโค้ชได้มาศึกษาได้ดูเกมเนี่ยเรามีอะไรเยอะในในเกมการแข่งขันครั้งนี้ได้เรียนรู้เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทีมที่แข็งแกร่งในระดับโลกทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ยเรา ชัดเจนก็คือเขามีการเสิร์ฟที่ดีมากนะครับแล้วก็มีการสกัดกั้นที่ดีมากใหญ่มากแล้วตีตีผ่านบล็อกเขาเนี่ยยากลำบากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตบบอลนะการลุกเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงมันทำให้การสกัดกั้นของเราเนี่ยยากลำบากแล้วก็การรับตบเนี่ยไม่ง่ายรูปแบบการเล่นของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเล่นเร็วครับเขาเล่นเร็วมากงั้นการสกัดกั้นของเราเนี่ยไม่ง่ายเลยในการที่จะไปสกัดกั้นเขาในแต่ละลูกนะครับเราก็ต้อง ทำเกมของเราให้ดีนะครับในในการแข่งขันในครั้งนี้มีข้อดีของเราหลายอย่างซึ่งเราจะต้องรักษาไว้แล้วก็ยังมีจุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะเกมหน้าด้วยนะครับตอนนี้ในเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีเนี่ยคิดว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับแต่ว่าการจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับแล้วก็ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งในวันนี้คือเราได้ใช้ผู้เล่นสำรองเนี่ยค่อนข้างเยอะในโดยเฉพาะเซตที่สี่นะครับมันก็ได้เห็นว่าผู้เล่นสำรองของเราที่มีอยู่ในเซตที่สี่เนี่ยมันสามารถที่จะต่อกรกับ ทีมระดับนี้ได้หรือเปล่าก็เห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งมากเรายังยังไม่สามารถที่จะทำได้ดีวันนี้สำหรับสำหรับชุดสำรองนะครับแต่ผู้เล่นตัวจริงก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วก็ การเล่นผสมกันระหว่างน้องๆกับพี่ๆก็เริ่มทำได้ดีขึ้นนะผมคิดว่าไอ้ความมั่นใจต่างๆเหล่านี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องรักษาไว้แล้วก็ความสำเร็จที่เราทำได้คงจะต้องรักษาไว้เพื่อที่จะทำเกมต่อไปใน ใช่ในแมตช์ต่อไปในที่จะเจอญี่ปุ่นหรือว่าเจอเซอร์เบียเรายังไม่ทราบต้องดูว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงต่อนะครับ
สำคัญที่สุดคะที่จะเข้าสู่รอบต่อไป
ตอนนี้ผมคิดว่าร่างกายนะครับนะสภาพจิตใจดีทุกคนมีมีจิตใจที่ฮึกเหิมดีนะไม่ได้ท้อแท้อะไรคือผมชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับแล้วก็ร่างกายเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าใครเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไหมแต่ตอนนี้น่าจะเมื่อยล้ากันเต็มที่เพราะว่าเล่นกันห้าเซตเกมมันหนักนะครับพรุ่งนี้เราคงต้องเช็ค recovery กันให้ดีแล้วก็คงพักการฝึกซ้อมในในสักวันหนึ่งนะเดี๋ยวก็เตรียมตัวที่จะฝึกซ้อมในวันต่อไปนะครับแล้วก็ทำ game plan ที่จะเจอในวันต่อไปครับ
ถือว่าแบมได้เปลี่ยนตัวเข้ามาช่วยในจังหวะ
ก็ทำได้ดีครับน้องแบมก็มาถือว่าก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยนะสำหรับเกมที่ใหญ่มาก แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่หนักมากสำหรับเขานะไม่ง่ายซึ่งพี่แป้นก็ ช่วยประคับประคองน้องคือเราเราต้องพยายามช่วยกันนะครับเรามีลิเบโร่อยู่สามคนนะตอนนี้นะทุกคนก็ได้ช่วยแต่พี่แป้นเนี่ยจะเป็นพี่หลักนะคอยเตือนคอยบอกน้องแล้วก็ให้กำลังใจนะครับซึ่งเขาก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีในวันนี้นะครับ
เก่งมากเลยค่ะวันนี้
พี่เหรอ อ๋อน้อง
สาวไทยค่ะ แหมพักก่อนแล้วสัมภาษณ์แล้วค่ะ
ทำดีๆเราเป็นดารา จริง ฝากถึงฝากถึงนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนนะคะ ก็วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็ แมตช์หน้าเจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า เจอกันแน่นอนสองทุ่มครึ่ง
อยากให้เจอใคร
ความรู้สึกหนูหนูอยากล้างตากับญี่ปุ่นใหม่ค่ะ เพราะว่า เราจะชนะเขาได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาชนะเขาใหม่ค่ะ confirm
ลุ้นอยู่ชนะแน่นอน
ลุ้น ลุ้นแบบคนข้างๆหนีหายไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่าเชียร์แรงเกิน
เพราะว่าเชียร์แล้ว
เราทั้งเต้นทั้งกระโดด
เชียร์แล้วออกอาการ
<laughs> ลืมอายุไปเลย
รู้สึกไงดูฟอร์มกลับมาแบบสองเกมติด
ดีมาก ดีมาก
ไม่เคยเห็นอย่างนี้นานแล้วเนาะ
ชอบมาก
แต่ว่า
ใช่ นี่บินมาจากต่างประเทศเพื่อมาดู พรุ่งนี้บินกลับ
อ๋อเหรอ จริงอ่ะ
เพื่อมา มาเจอน้องบีม
เอาเพื่อมาเจอน้อง
เอาของขวัญให้น้องบีมใช่
อ่าพี่มาจากไหนคะ
บินมาจากมาเลเซียค่ะ
ว้าวมาดูนัดเดียวเหรอ่ะ
มาดูสองนัดวันก่อนกับวันนี้
โอ้ยมา
วันยี่สิบสี่กับยี่สิบหก
มาเลือกนัดถูกด้วยอ่ะ
ใช่ใช่สนุกมาก
มีดวงมาก
เตรียมอะไรให้น้องเหรอคะ
โอ้ย
ของน้องบีมค่ะ
น้องบีมโอเค
ใช่ค่ะน้องบีมค่ะ เพื่อนน้องบีม
ให้ได้ได้ให้แน่นอน
แน่นอนนัดกันเมื่อวันนั้นนัดกันแล้ว
โอเค
รักมาก
รักว่า
รักมากจนลูกชายอ่ะ กลายเป็นนักวอลเลย์บอลไปด้วย พ่อแม่ชอบวอลเลย์บอลมาก แม่สู้มาก ลูกก็เลยสู้ตาม
มาจากไหนเนี่ย เนี่ยมาจะมาด้วย โอเค โอเค สบายสบาย สบายดี
แม่รักแม่
เชิญค่ะ
เราไม่อยากเป็นพี่แล้วตอนนี้เป็นแม่ต้อง